เอาเลยฮาเซลฮาเซลกดไหมกดอืมฮาเซลนี่ก็ตัวความเร็วนะเว้ยฮาเซลสองนั่นน่ะตัวเสพติดความเร็วเหมือนกันอ่า
戦場へ。
แต่มันเป็นเสพติดความเร็วแบบเข้าระยะประชิดไงของพี่คือกูเสพติดความเร็วแล้วกูยิงได้ด้วยไง <laughs> กูมีโล่ด้วยอย่างเงี้ยเออ <laughs> แล้วต่างนี่กู้ซื้อมาไม่รู้สินะ แต่เรือดำน้ำมารู้ว่าลำไหน <laughs> ไปเทสหุ่น โหลดกระสุนเร็วขึ้นเขาสุดยิงโดนง่ายขึ้นสรุปจบมีแค่นี้
じゃあ作戦開始。
ดูดียิงโดนง่ายขึ้นนะ ขอสักตัวเน้นๆได้ไหมเนี่ย โป้ <laughs> โป้ อืม หาเนี่ยยิงได้นัดเดียวอ่ะศัตรูถามหาแล้วอ่ะอย่างนี้บอกแม่งเป้านิ่ง ยิงหนึ่งนัดศัตรูแม่งถามหาเลย
まだまだ戦闘に問題ないダメージだよ。
มาแล้วครับจะยิงได้สักกี่นัด <laughs> ไม่ใช่คำพูดเกินจริงแม่งของจริงเลย นี่แหละชาวมิวเป็นตรงเนี้ย ยิงได้นัดหนึ่งเป็นการ alert แจ้งศัตรูพอแจ้งศัตรูปุ๊บศัตรูมันก็เข้ามึงไง <laughs> เออเป้านิ่งชั้นอ๋องเลยเนี่ยตัวนี้เนี่ย
場所と方法を選択してね。味方、味方がやられたよ。
ครับแมตช์นี้ได้แพ้แน่นอนครับนี่ไงได้แพ้แล้ว <laughs> เออ นี่นะถ้าถ้าเกิดว่าจะปรับเรื่องโหลดโหลดกระสุนเร็วขึ้นเนี่ย เอาขอขออย่างอื่นแทนอ่ะอียิงเข่าซุดโดนง่ายขึ้นเนี่ยอันนี้เห็นด้วยนะแต่ว่า ถ้าเกิดว่าจะทำให้อะไรวะ จะทำให้ reload กระสุนเร็วขึ้นเนี่ยสู้ทำให้ตัวมันถึกขึ้นน่าจะดีกว่า โป้
味方がやられたよ。
ปิว <laughs> เออยิงโดนง่ายมันก็โดนง่ายจริงกันแหละวะ หุ่นแดงหุ่นแดงตามหากูอีกแล้ว <laughs> ศัตรูเยอะแยะเลย อืม
味方が敵のモビルスーツを撃破。
ไม่มีใครคิดจะเลงเหลืองเลยเอ้ยเลงแดงเลยเนี่ยถามจริง อืม ไอ้ห่าแดงเราเมลีวืด
味方が敵のモビルスーツを撃破。
เห็นเราเมื่อกี้ เลยป้ายเลยป้ายมันวืด อืม แมตช์เมื่อกี้เล่นเร็วๆแมตช์นี้เล่นอืดๆอืดสุดๆเลย อืม
中継地点の敵が制圧。
อืม
味方が敵のモビルスーツを撃破。
อืม เอาเดินติดเดินติดเดินติด
味方から救援進行。
<laughs> เออเขาเดินติด
味方がやられたよ。中継地点結構大事だから制圧しておこうよ。敵のモビルスーツを撃破。中継地点の敵が制圧。
เรียบร้อย ทำไมทางนู้นนานจังวะเห็นนานแล้วนะเนี่ย
味方が敵のモビルスーツを撃破。
เออ ปัญหาคือแม่งดันโดนยึดฐาน C ไปแล้วด้วยนี่ <laughs> ศัตรูเกิดได้ทุกที่เลยแม่งฐาน C ฐาน B เกิดปุ๊บกูตาย <laughs> ตายแบบไม่ต้องสืบ เออ เกิดสักฐานหนึ่งอะเราตายแน่นอน
中継地点制圧したよ。
โอเค โอเคมันเกิดฐาน C เกิดข้างหลังด้วยโดนล้อมแล้ว เหลืองด้วย เออ
モビルスーツがもう限界だよ。
นี่ <laughs> มาแลกกัน มาแลกกัน
やられちゃった。
แบบตัวนี้นะถ้าจะจะเอาไปจริงๆอ่ะให้ด่านเมืองเออให้ด่านเมืองสว่างด่านเอ่อ ด่านฐานใต้ดินอ่าด่านฐานใต้ดินแล้วก็ด่าน เอส แอล วี <laughs> กูให้สามด่านเอ้ยสี่ด่านด่านที่สี่คือด่านทริงตันน้ำน้ำนะเว้ยไม่ใช่ทริงตันบก มึงไปบกก็ซวยเลย
拠点に爆弾が仕掛けられたよ。いってらっしゃい。味方がやられたよ。
อืม
味方が際どい勝負だけど、
ไปไหนแล้ววะคน
まだまだここからだよ。
เร็วเหลือเกิน
味方が敵のモビルスーツを撃破。
แปะ <laughs> โทษที ประสบการณ์คนเรากับลายมันต่างกัน <laughs> เออ เอาหาลืมกูระเบิด <laughs> แหมแหม เรียกหุ่นมาเดี๋ยวลืมกูนะ
味方がやられたよ。拠点の爆弾撤去に成功。
โอเค หลบไปโว้ย ขอขึ้นรถถังก่อน
爆弾を
นี่ป้อมปืนไม่ใช่รถถัง
攻撃支援が実施されるよ。まだまだ本当に問題ないダメージだよ。
อ่า
後方部隊から支援攻撃が来るよ。
ไอ้ <laughs> มึงดิ้นออกไปก่อน
作戦残り時間にふんだ。
แหม เมื่อกี้ป้อมปืนงัดอยู่บนฟ้า
重要度が上昇したよ。
ปืนปากกระบอกปืนยังไม่ลงมา กดยิงได้ก่อนด้วยเว้ย เออ กดยิงที่ปากกระบอกปืนจะลงมา หาปืนเลยป้าย
味方が敵のモビルスーツを撃破。やられちゃった。
ไอ้
味方が敵のモビルスーツを撃破。拠点に爆弾が仕掛けられた。
ขยันวางเนาะ เมื่อกี้ก็เครื่องหนึ่งละ รอบนี้ก็เครื่องหนึ่ง
敵拠点の破壊工作成功だよ。
วันนี้คนบอกแล้วได้กับเราประสบการณ์มันต่างกัน
味方が敵の
<laughs> หามีคนหนึ่ง มีคนหนึ่ง มันมีอีกคนหนึ่ง โอ้อีกคนหนึ่งไอ้นี่ละ
拠点の爆弾撤去に成功。
มองไปละ <laughs> กู้ละกู้ละกู้ละเพื่อน
作戦残り時間
เออ กูกู้ละ ขอบคุณกูด้วย กูไร้ประโยชน์สุดแล้วเนี่ย แต่กูกู้ระเบิดได้ <laughs> เราไม่เป็นตัวแจกเลยเว้ย เออ แต่เรามีประโยชน์ด้านการกู้ระเบิด เออ โป โป ปิว <laughs> ยิงเหลือแหละ ยิงตัวอื่นไม่ได้หรอก
味方が敵のモビルスーツを撃破。味方がやられたよ。
<laughs> ขี่รถถังเล่นขี่รถถังเล่น ส่งเขาไปถึงฝั่งฝันดีไหมเนี่ย รถถังมันเนี่ย ปิว อ่ะยิงเลย ยิงกูเลย <laughs> มึงคิดว่ามึงยิงเข้า มึงยิงกูเลย แม่ อ่ะไม่โดน
作戦時間終了。私たちの勝ち。
ชนะด้วย <laughs> ลิเราแจกเยอะจะตายแล้วเราแล้วประโยชน์กูได้ดาวด้วยเนี่ยถามจริงได้ดาวจากอะไรวะแข่งกับคนกู้ระเบิดเหรอ <laughs> เออว่ะได้ดาวแข่งกับไอ้คนกู้ระเบิดไอ้คนไปวางระเบิด <laughs> มึงไปวางกูไปกู้จบเปล่า อืม
今回の戦闘報酬だよ。
สรุป Xamel โหลดกระสุนเร็วจริงอ่าเข่าซุดยิงโดนง่ายจริงอ่ายิงโดนง่ายจริงแต่ก็ยังติดปัญหาเรื่องที่ตัวมันใหญ่แล้วก็มันไปได้แค่บางด่านอันเมื่อกี้เป็นไฟบังคับว่าเราต้องเอาด่านนั้น <laughs> ช่วยไม่ได้ถามว่ามันดีขึ้นไหมมันก็ดีขึ้นอะนะแบบว่า เปอร์เซ็นต์เต็มร้อยมันดีขึ้นเท่าไหร่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเต็มร้อยที่มันดีขึ้นอะนะเออ การที่ยิงเข่าซุดโดนง่ายขึ้นมันดีมากครับมันดีมากเหลือแค่ด่านถ้าด่านเป็นใจตัวนี้จะเก่งได้เออ
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。